เลยไปเลยก่อนย่าเร็ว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 
เก่ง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 จังเลย
ใครใคร
ใครใครใครลูกใคร
เออเออเออ ป้าเยอะแยะเลยยายบีเยอะแยะเลยยายบีรับประหลัดเลยยายบี
แม่เป็นสวัสดีค่ะ
โอ้ท่านเห็นผู้ใดเด้อเห็น ย่าสวยมาเลย
เออนะ
ย่าสวยไหมน้องเพชร
ย่าวะ
เพชรจ๋า ย่าสวยไหมนี่
ว้านางฟ้า เห็นนางฟ้าไหม
จริงเด้อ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 
ดีใจ ดีใจ
ไม่ได้ย่าหอม
ใครจะหอมก่อนใครจะหอมก่อนกัน
จะหอมก่อน
หลับตาย่าหลับตาก่อนย่าหลับตา ว้ายพี่เลนเรียนสิ
โอ้ยเว้ยใครหนาใครตาหน้า
ว่ามันจะเรียกว่าหัวแบบนี้
เออหูจักเรียนใส่กับเป็น
อะไร
เออคุณคุณ
ล้าง
เออจ้าปูจ้าเอ็นจ้ะ
อันนั้น
จ้าเอ็นจ้ะ
เอาออกทำไม
เห็นเห็นยาเพิ่นเรียน
เลขที่ออก
ฮะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งจ้ะ
เสื้อไผ่กลับ
จริงจริง
เอิ้น
จริง
เอิ้นเอิ้น
จริงจริงจริง
เอิ้น
จริง
เอิ้น
จริง
เอิ้น
จริงจริง
เอิ้น
หน้อย
ดีใจไร
จริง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 
เต้นอยู่ในรังไง
พ่อกันพ่อกันแต่ก็อยากหวังเหมือนกันเนาะ
ตึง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 
ตึงตึงตึงเอา
ไหวบ่เจ้าไหวบ่
สั่งเขา เจ้าทั่วไปเช่าสั่ง
นี่
สั่งอะไรเขาห่อใส่กล่องให้เลย
นี่นี่นี่มาได้อะไรมาฝากคุณชิ
ว่าสิมาเซอร์ไพรส์ไหมมาว่าต้องบอกว่าสั่นพักกันว่ากัน
ถือเสื้อไผ่ครับ
มิดซีรีส์
ชิมดูชิมดู
ทำความสะอาดเลยคะ อร่อยไหมเอามา
ถูบ้านไปกินลูกไปกินไปกินวางไว้ลูกวางไว้
โอ้กับสิถูอย่างเดียว ป้ารัฐไม่ทำความสะอาดห้องเหรอลูก
เสื้อไผ่
โอเค
มานี่
ยา ยาจูยายจู ดีใจตาหน
เอามากินนี่ละ
กินนี่ละ สวยจานเขาอยู่นี่อยู่สิ่งนี้
ตาถึงดึงตะถึงดึงตะดึงตะดึงตะ
นี่ละ
เด้งดึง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 
ถ่ายไหมเอาถ่ายรูปเอาหนึ่งสองสาม
เออถ่ายรูปเออเขาถ่ายรูป
ลูกมามาให้ย่าดูของใครใครเนี่ยใคร ใคร
พลอย
นั่นแม่
พลอยนี่เนาะพลอยอยู่นั่งพลอยนี่เนาะเพชรอยู่นั่งแม่
อ่า
พ่อจ๋า
โอ้ยย่าย่าย่า
ดับไฟ ดับไฟถือไงล่ะขอโทษไหมลูกขอโทษก่อนเร็วย่าขอโทษย่าก่อนเร็ว
สกายที่
ขอโทษย่าก่อนเร็วลูกอ่ะหนูหนูทำทำโดนยาย หัวยายเมื่อกี้แตกเลยนั่นนั่นดูสินะ
อืม
ดูหัวยายสิ
หัวแตกแล้วนี่
ขอโทษก่อนแล้วลูกมาเร็วๆมันจะได้หายเร็ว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 มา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 
โอ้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 
มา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 โอ้มามามา
โอ้ไปแล้ว
เล่นเขาลีแล้วเล่นลีแล้วโอ้ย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 
เอาเอาเอา เย็นไหม
เฮ้ย
เอา
เฮ้ย
อดตะไปซี่ตาอัพอัพ
พ่อจ๋า
ฮะ
โอ้มันพัดให้ยาก
เออพัดไหนอะ
โอ้เย็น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 
ฮบตะไปซี่ตา
โอ้
ตาฮัด
อัพ
เย็นเย็น
ฮัด
อัพฮบตะไปซี่ตาอัพ ฮบตะไปซี่ตาอัพฮบตะไปซี่ตาอัพ
เฮดตาลิตาฮัดฮัดตีตาลิตาฮัดฮัดตีตาลิตาฮัดฮัดตีตาลิตาฮัดฮัด
ตะไปซี่ตาอัพอัพตะไปซี่ตาอัพอัพตะไปซี่ตาอัพอัพตะไปซี่ตาอัพ
เก่ง มาเออ อ้าวพี่พลอยทำมานี่
อัพตะไปซี่ตาฮับ
อ้าวเพชรทำแล้วพี่พลอยวะนี่อ้าว
อัพตะไปซี่ตา
อ้าวพิตาฮัดฮัดพิตาลิตาฮัดฮัดโอ้ย
อัพตะไปซี่ตา อัพตะไปซี่ตา
สู่หลายลูกคอยฮึดฮึด
อัพตะไปซี่ตาฮับ
ฮึดฮึดใหญ่เออฮึดฮึดฮึด
อัพตะไปซี่ตาฮับ
ใหญ่เพชรได้ปล่อยของกว่าดิอ่ะ ฮึดฮึดอายะ
อัมตะไปซี่ตาอัมอัมอัมตะไปซี่ตาอัม
ฮึดฮึดตาลิตาฮึดฮึดฮึดลิตาฮึดฮึดฮึด
อัมตะไปซี่ตา ตะไปซี่ตาอัพอัพตะไปซี่ตาอัพ
เอ็ดตาลิตาฮึดฮึด เห็นไหนว่าไหนงูข่อยมวนมึงเจ้าว่า
อืม
จะไปเอาของ
เออ
จ๋า
เออ
นี่ไงนี่ไงลูกขนมน้องอยู่นี่
เออ
นี่มาซื้อขนมมาฝาก
อย่าใจคนจนเด้พี่น้อง ไปไสกับมวนหัน เห็นบ่ บอกแต่เมื่อข่อยมาเมื่อข่อยมาวันที่สิบห้าสิบหกเด้อพะนะ ข่อยมามันก็ยากบุญตัวสิได้มาหากันเลย
เอาวันที่สิบหกไม่แอกกับร้อนคอบอกกันจะมาเนาะ
เออ เออที่หกก็ยังมาไหม
อืม แต่ว่าวันที่สิบห้าก็มากกับว่าเป็นหยัง
อัตตะไปซี่ตาอัพอัพอัตตะไปซี่ตาอัพอัพอัตตะไปซี่ตาอัพ
เออที่หาเขาเล่นญี่ปุ่น ฮึด แต่ละนิตาฮึดฮึด ฮึดฮึด โอ้ย
เนี่ยกินนี่ละได้ยัง
จ้ะ
เอาข้าวผัดมาให้เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ
ข้าวผัดก็เมียถอด
เอาไหนได้ไหมไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ป้า ดเพชรไปมหันแม่
ฮึ
จะได้บ่
ได้ตอนสุดท้ายแล้วเราก็เรียนเลย
เนี่ย ป้าถึงถึงดากถึงก้นถึง
เอาเอาอีกอ่ะอาจจะถึงถึงแล้ว
อัตตะไปที่ตาอัพอัพอัตตะไปที่ตาอัพอัพอัตตะไปที่ตาอัพอัพอัต
มึงเด้อย่าฟังเด้อหนูชื่อเด็กหญิง อะไร หนูชื่อเด็กหญิง เอามิด หนูชื่อเด็กหญิง พลอย ปุริสายค่ะหนูชื่อเด็กหญิง เพชร โอล้างถ้วยไม่ใช่ล้างมือ
โอ้ย ล้างถ้วยแล้วน้องคอย
ล้างถ้วยยังไม่กินเลย ฮ่ายังไม่กินเลยล้างแล้วเหรอคะ โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเรียกเลย
โอ้ยแซ่บ
บ่ได้อั่นบ่ได้อั่นซื้ออั่นก้อยให้เขาเดเนาะ
อืมสุด
เอาแล้วคือมาเฮ็ดบอกแล้วไม่เฮ็ดแม่
เราอยู่ทำไมถัดอะไรบุ
นี่แล้วนาง
เต้โอ้
เป็นแล้ว
เอาอันนี้ออกอันไปในร้านแล้วมันจะเห็นอันนี้มันห่อนสุด
เดินไปหายาไปย่ากินข้าวไป
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยมวนกรุ๊บมาเห็นกันกับมวนกรุ๊บพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยจะไปที่แต่โอ้ยหลอกแล้วจะไม่ได้เห็นยังหรอก
อ้าว
เฮ้ยจะไปที่แต่เฮ้ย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 เฮ้ยจะไปที่แต่อัพอัพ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 อัพ
มันเป็นน้ำคนร้องเพลงถึง
นะแต่ว่าก่อยจังก่อยต่อห้าก็กินมามีขนาดกินอันนี้ก่อน
เออ
มือแรงเป็นก่อย
จริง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 
แล้วกินข้าวแล้วก็มุกข่อยกับมาก็เดี๋ยวน้องข่อยกับสวนเรามา
จริงจริงจริง
อันนี้พริกลูกพริกพริก อันนี้พริกเผ็ดค่ะ เผ็ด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 มากเลย
ไว้ไม่เห็นจ้ะอาทิตย์อาทิตย์เออเออเออ
โอ้โย คุบหนูตัวบอกไง
แมงก็เต่า
เออ จ๋า
อย่าเจอ
ชื่นใจจังเลย
ไม่ได้ไปไม่ได้ค่ะมันแดดแดดมันร้อน
เดี๋ยวทัดมาเดี๋ยวทัดมา
แดดร้อนมากเลย
ทัดไหน
มันออกไม่ได้
อันนี้นี่นี่นี่ดูอะไรที่ย่านดูดูอะไรอยู่กับย่านนี่ลูกดูดูอะไรอยู่กับย่าน
โอ้ยมาได้แล้วอยู่พอเอามัดมัดข้างอยู่มัด
เอจะไปที่แต่ครับเอ๊ะจะไปที่แต่ครับเอ๊ะจะไปที่แต่เอ๊ะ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 เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะดึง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 
หลายอยู่ดอก
ลม
มีตุ่มมีตุ่มมีตุ่ม
ลมลม
นี่นี่
จะไปที่แต่อัพอัพอัพจะไปที่แต่อัพอัพจะไปที่แต่อัพอัพจะไปที่แต่อัพอัพจะไปทิ้งหนึ่งดึงดึงถึงจะไปทิ้งหนึ่งดึงถึงจะไปทิ้งหนึ่งดึง
คนมองหันแม่
ถึงจะไปทิ้งหนึ่งดึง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 ดึงหนึ่งดึงดึงหนึ่งดึง ไม่ไปหรอก
ว้าวพี่เดาหัว
ถึงดึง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 